มาเลือกไพ่กันนะคะ สิ่งที่คุณไปอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จหรือไม่ นี่เป็นการเปิดไพ่หนึ่งใบนะ โดยหมอจะสุ่มเลือกไพ่ขึ้นมา และให้คุณเป็นคนเลือกใบที่คุณรู้สึกว่าสะดุดตาคุณมากที่สุดนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ใบนะ ตั้งจิตนิ่งๆนะคะ มองไปที่ไพ่ใบไหนสะดุดตาคุณใบนั้นคือคำทำนาย นี่จะเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ พรที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จะสำเร็จจะสมหวังหรือไม่ มาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยังไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรตามติดนะ งดเดินทางกลางค่ำกลางคืน แล้วก็งดเดินทางไปยังสถานที่รกร้างเก่าแก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดร้างนะคะ ตึกร้าง พิพิธภัณฑ์ หรืออะไรที่เกี่ยวกับโบราณโบราณนะ ร้านขายของเก่า ร้านขายของมือสองนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นสถานที่ที่มันรกร้างนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้แนะนำว่าให้คุณอ่ะแก้ดวงด้วยการบริจาคเงินทำบุญลงศพอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำบุญช่วยเหลือเกี่ยวกับงานศพหรือคนที่เสียชีวิตนะคะ คนที่เลือกใบที่สองนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเร็วๆนี้อาจจะยังไม่สำเร็จ ไพ่ใบนี้คือมีโอกาสจะสำเร็จแต่เป็นความสำเร็จที่ต้องรอเวลา ถ้าคุณอธิษฐานขอไว้ อย่างเช่นคุณบอกว่าขอให้สำเร็จภายในหนึ่งเดือน ไพ่ใบนี้บอกว่าอาจจะต้องเลื่อนออกไป สิบหก วันหรือ สิบหก สัปดาห์นะคะ ก็คือไม่สำเร็จตามกำหนดที่คุณขอ แต่จะสำเร็จโดยการเลื่อนระยะเวลาออกไปนะคะ เสริมดวงสำหรับใบนี้นะคะ เพื่อเร่งให้สำเร็จเร็วขึ้น แต่งตัวให้สวยให้ดูดีดูหรูหรา เน้นพูดจาเพราะห้ามพูดคำหยาบเลย แล้วก็ให้นำผลไม้สีแดงอ่ะไปกราบไหว้ยังจุดที่คุณไปขอพรนะคะ เพื่อขออนุญาตให้ท่านอ่ะช่วยให้สำเร็จเร็วขึ้นนะคะไพ่ใบที่สามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะสำเร็จตามที่คุณร้องขอ นี่เป็นช่วงขาขึ้นในชีวิตของคุณ นี่เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณจะได้รับการยอมรับนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และก็สิ่งที่รอคอยต่างๆ ทุกเรื่องที่คุณไปขอมาจะสำฤทธิ์ผลนะคะไพ่ใบที่สี่นะคะ สิ่งที่คุณขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าคนที่เลือกใบที่สี่เนี่ยมีบุญเก่าจากอดีตชาติคอยหนุนนำ และก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามมาคุ้มครองชีวิตของเขา ดังนั้นไม่ว่าเขาจะคิดจะทำอะไรจะติดต่ออะไร จึงมักจะได้รับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์เป็นอย่างดีนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ แล้วก็กดหัวใจกดรีโพสต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ